ใครที่มีผิวคล้ำแห้งกร้านไม่เคยขัดผิวเลยลองมาทำสูตรนี้กันค่ะ สูตรนี้ก็จะช่วยขัดผิวผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกไป และเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้น ใช้ดีมากสำหรับผิวกายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแขนขา โดยเฉพาะข้อศอกหัวเข่าที่ดำกร้าน มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมหลักที่ใช้เราจะใช้เป็นมะขามเปียกนะคะ ใช้มะขามเปียก1กำมือเราจะแช่น้ำร้อนไว้ก่อนสัก10นาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อมะขามหลุดออกมาได้ง่ายๆ มะขามเปียกมีรสเปรี้ยว มีวิตามินซี ซึ่งเป็นกรดผลไม้จากธรรมชาติ ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น มะขามเปียกถูกใช้ดูแลผิวพรรณมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งยุคคุณย่าคุณยายของเราก็ใช้มะขามเปียกผสมขมิ้นแล้วขัดผิว เจ้าสาวก่อนเข้าหอก็ใช้มะขามเปียกขัดผิวเป็นส่วนใหญ่ พอเราแช่มะขามครบ10นาทีแล้วใช้มือขยำหน่อยนะคะ เพื่อให้เนื้อมะขามหลุดออกจากเม็ด จากนั้นก็นำไปกรองในกระชอนค่ะ กรองจนได้เนื้อละเอียดดีค่อยนำไปผสมนะคะ สำหรับการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติแล้ว ร่างกายจะผลัดเซลล์ผิวทุกๆ21วัน ซึ่งนั่นก็เป็นเฉพาะวัยหนุ่มสาวนะคะ ซึ่งถ้าเราอายุมากแล้วการผลัดเซลล์ผิวก็จะช้าลง เราควรกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวอยู่เสมอ เพื่อให้เซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วหลุดลอก และเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้น ตอนนี้เราก็ได้เนื้อมะขามเปียกที่ละเอียดแล้ว ต่อไปมาผสมเลยค่ะ ใช้กาแฟดำ2ช้อน หรือจะใช้เป็นกาแฟ 3 in 1 ก็ได้นะคะ ซึ่งในส่วนของกาแฟนอกจากจะมีคาเฟอีนแล้ว ในกาแฟยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ช่วยทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ และเราจะใส่น้ำผึ้งด้วยค่ะ และน้ำผึ้งก็มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อผิวมากเลยทีเดียว ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของสิว และลดการอักเสบของผิวอีกด้วยนะคะ คนผสมจนเข้ากันดีแล้ว สุดท้ายเราจะใส่เกลือลงไปค่ะ ใช้เกลือที่มีเนื้อละเอียดนะคะ อย่างเช่นเกลือปรุงทิพย์ ซึ่งเกลือจะช่วยทำความสะอาดผิวได้ดีทีเดียวค่ะ ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งถ้วยนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดี ถ้าเหลวเกินไปก็เพิ่มเกลือได้อีก พอเข้ากันดีก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ หากกระปุกเก็บไว้ใช้อยู่ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ จะเก็บไว้นอกตู้เย็นหรือในตู้เย็นก็ได้ อย่าลืมปิดป้ายไว้ด้วยค่ะ สำหรับวิธีใช้ล้างผิวให้เปียกหมาดๆ จากนั้นก็นวดวนเป็นวงกลมให้ทั่ว นวดวนประมาณ 3-5 นาที จากนั้นพักไว้สัก 10 นาทีเราค่อยล้างออกนะคะ สูตรนี้ถ้าจะใช้กับผิวหน้าก็ไม่ต้องใส่เกลือค่ะ หรืออาจจะใส่เพียงเล็กน้อย ซึ่งสูตรนี้มีส่วนช่วยลดฝ้า ลดรอยด่างดำบนใบหน้าได้ อย่าลืมลองไปทำใช้ดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามMadamJaneด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ